สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องเก็บผักสลัดขายค่ะ
เป็นสลัดคอร์ดเนาะ
จ้า ว่าสิรอให้ปีใหม่ก็คือสิบ่ฮอดดอกเนาะอีกหลายมือ <laughs> อีกเป็นสิบมือค่ะพี่น้อง เพิ่นก็พ่อเก็บแล้วเนาะค่ะพ่อเก็บขายแล้ววันนี้ก็มีพี่น้องเพิ่นสั่งมาเนาะค่ะ
แม่นครับ
เราก็มาเก็บผักสลัดให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ สลัดงามๆจ้ะ ถืออากาศเย็นๆ
ปลูกเรียวกัน
อาจจะมี cos baby cos เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ จักพันธุ์หยังกับบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่ามันเป็น นาสิกลายพันธุ์อยู่
หลายสายพันธุ์
<laughs> เพราะว่าเฮาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะเพิ่นเพิ่นผสมพันธุ์กัน ผสมเกสรมาทีนี้เพิ่นสิกลายพันธุ์ค่ะบางต้นผักกาด สิห่อเป็นก้อน นี่ เก็บเลยค่ะ ใส่เวลาแล้ว
บักพริกนี่จักสิเป็นแนวใดเนาะเพราะว่า เนี่ยแมงลง หมด หมดเจาะเพี้ยขึ้น
หมดงามแดง ปลูกก็ได้กินเนาะ เมื่อกินก็ขายว่าพริกค่ะบ่ได้ปลูกหลายต้นสี่ห้าต้น มื้อนี้มาเก็บ กลางแดดเลยเนาะ
คอ
ก็สร้างแบบ
กินเมียงเนาะ
ลิงดวน ก็จะเอาไปกินเหลียงกีฬา กีฬาเยาวชน
ตัดยาวไปเลย
เก็บออกแล้วก็เฮากะสิปลูกต่ออีกเนาะเพราะว่าต้นกาเพิ่นมีอยู่ค่ะ
ปลูกใหม่เอาตัวใหม่มาลงต่อ
ต้นกาเฮาเพาะไว้
ก็ปลูกแบบบ่ต้องพรวนดินเนาะ
มันยาก
เสียบมาเลยต้นกล้ามาลงมาเลยพี่น้อง ต้นนี้เขาก็แตกขึ้นใหม่กันนะครับแต่ว่าเพิ่นสิบ่งามดอก แตกขึ้นเป็นต้นน้อยๆฝอยๆเนาะ
แต่เงียง
แตกแขนงขึ้นมา
มื้อนี้สี่กิโลเนาะค่ะ
กิโล
มื้อนี้เก็บสี่กิโลพี่น้อง รอบนี้ขายเป็นกิโล
ไปตลาดดีขายได้เป็นถุงคือเก่า
ขายเป็นกิโลและใส่ถุงถุงละครึ่งโลเอา ถุงละสามสิบบาท
ขึ้นราคา
ถุงละครึ่งกิโล
ก็บ่เชิงว่าขึ้นดอกเนาะ
กิโลหกสิบ
บางทีครึ่งโลก็สิได้หลายอยู่เด้ แหมบักพริกแหมขึ้นมาจ่อหมดแหม ไอ้หมดขึ้นมาจ่อบักพริกวันพริกมาจ่อหมดอ๋อก็มีเพี้ย หมดเขาขึ้นมากินเพี้ย ปลูกพริกปลูกแตงปลูกถั่วอย่างสิล่ะพี่น้องเพิ่นอยากกับ พวกเพี้ยเขาลง
เดี๋ยวก็สิผสมให้เพิ่นเนาะ คอร์ดเบบี้คอร์ด ตัดไปเป็นแถวเป็นหลุมเลย
ตัดไปเลย เลยปลูกใหม่ ผักหมู่นี้ก็นิยมไปกินเมี่ยงเลยพี่น้องที่ถือกันแห้งกินเมี่ยงเนาะ
เมี่ยงปลาห่อหมูเนาะ
เมี่ยงหมูเมี่ยงปลา แม่นครับผม
ห่อหมูย่างค่ะ
แซ่บ
จังหวะ <laughs> ก็บางอย่าง อ่า กรอบเด้ออาจารย์
พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ๆกะ มาซื้อได้เด้อครับผมอย่าไปเหยียบผักเนี่ย ตัวนี้ห่อแล้วเนาะ
อ๋อ มีพันยังบ่หูเลยค่ะ
รุดออก วงซื้อ
<laughs> กลายพันธุ์พุ่น
กายพันธุ์ก็มีพี่น้อง เบิ่งตัดแล้วรุดออกรุดออกก็สิได้ กินได้เด้อครับนี่ รุดออกนี่
แต่น้ำห่างเพิ่นขายแพงแพงเนาะ
แม่นแพงอีหลี
ขายเป็นต้นต้นละไปพอเพิ่นเพิ่นขายต้นละยี่สิบเพิ่นเพิ่นว่า เห็นเพิ่นติดป้าย
เขาก็ขายตาม
แม่นขึ้นห้าง
เกรดเขาว่าเกรดเขาดีนะ
โอ้เพิ่นขึ้นห้างเพิ่นก็ขายแพงนะ
เนาะของขึ้นหางที่ว่า ค่าเช่าที่บ่แพงเนาะ
ค่าที่ค่าเช่าเพิ่นแพง
เขาขายในห้องแอร์เนาะเขาเขาก็ขายตากแดด
สี่กิโล อืมกรอบ
กำลังพอดีกินครับ
กรอบ
อยากไปตลาดเด้เนาะเขาคือบ่ไปตลาด ของถมจากมือนะ
ไปอยู่
แต่เขายังบ่ทันมีโฮมเด้อ โฮมขายผัก
แล้วก็แกะออกเนาะค่ะใบเพิ่น บ่งามบ่สวย อุ้ยก่อใหญ่คัก
ของงามครับ
เบิ่งเลย
แก้วตะหลีก็บ่เห็น
แก้วอิตาลีบ่
บ่มี
บ่มีเฮาก็คิดว่าเป็นแก้วอิตาลีก็มันบ่แม่นซ้ำ
เออ เก็บพันไว้ว่าแต่เป็นแก้วตะหลีบ่แม่นพี่น้องเป็นแนวอื่น อยู่ในตู้เย็นได้เห็นอยู่ซองหนึ่งดิ แก้วตะหลี เดี๋ยวเมื่อวาน
เพิ่นผสม เป็นแนวอื่นจ่อย
ว่าเขาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้บนนี้เกสรเขาผสมกันนะพี่น้อง
ก็เลย
ก็เลยเป็นกลายพันธุ์เป็นแนวอื่นไปเลยสิไหม
นี่ สงสัยสิเป็นแนวนี้เนาะ
แม่นครับนี่ นี่ก็บ่เคยเห็นเลยนี่
เบบี้คอร์กับแก้วอิตาลีบ่ก็เลยว่าผสม
ผสมกัน
บักใหญ่เลยค่ะก่อนเขารู้
พอเขาต้นเขาอยู่น้ำกันมานี่เขาก็ผสมเกสรกันเองเนาะก็เลยเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาก็มี นอนลงเนาะ
นอนลง
ต้นก็มีหนอนนะพี่น้อง
แต่บ่หลายดอกค่ะ
แต่ว่าหลายส่วนน้อยครับ ให้น้ำไปพร้อมด้วยครับผม มีช่วงแดดจัดๆไปนี่แหละให้น้ำสลัด ให้เพิ่นมีความเย็นเนาะความเย็นความชุ่มชื้น โลหนึ่งหมดยางหลายเลย
โลหนึ่ง
โลหนึ่งพี่น้อง <laughs> ถุงนี้หนึ่งกิโลเลยครับ กิโลหนึ่งกับบ่กับบ่ได้ขายแพงเลยพี่น้องขายบ่แพงหรอก
หกสิบบาท
หกสิบบาทเนาะขายตามบ้านนะครับโลหกสิบบาท ไปตลาดปีนี้เขาก็ต้องขายเป็นโลบ่
ใส่ถุงถุงละครึ่งกิโล
อ๋อถุงละครึ่งโล ถุงละสามสิบเนาะขยับขึ้นมาสิบบาทแต่ว่าปริมาณก็จะเพิ่มขึ้นมาได้ครับ อาจจะก็จะเพิ่มขึ้นมาก็ ก็สิมีค่าซ้ำเก่าล่ะพี่น้อง
มันถุงละยี่สิบเด้อ
เก็บมัด ใส่ลองมือใส่อีก อีกให้ได้ครึ่งโลต้องใส่ได้ครึ่งโล สามสิบบาท ยังวันหอดเด้
พอดี
ยังวันหอดเครื่องโลเด้ขาดอยู่น้อยๆพี่น้องเครื่องโลครับผมสามสิบบาท ถุงละสามสิบบาท ไปเก็บมาอีกหลายเติบตัวนี้เขาจากโลสี่โลบ่ ม่วงกำลังเป็นหน่วยนะครับ หน่วยดกดกรอบแรกรอบแรกหน่วยดกคัก รอบสองรอบสามเพิ่นที่มีสามรอบสี่รอบเลยครับบักม่วงตัวนี้ออกดอกออกหน่วย แต่ผักสีม่วงปีนี้เขาก็จะบ่ค่อยเห็น
บ่ได้เพาะเด้อ
บ่ได้พอสีม่วงสีม่วงเพิ่นสิใหญ่ซ่ากว่าสีเขียวเด้อครับผม การเจริญเติบโตเพิ่นสิช้ากว่าสีเขียวแรง การสังเคราะห์แสงเพิ่นสิบ่เก่งคือสีเขียว
ถุงหน่อย
ถุงหน่อยต้องไปหาถุง
ต้องใส่เป็นโลนี่ต้องใส่ถุงอันนี้
ต้องหาถุงใหญ่กว่านี้
ถุงใหญ่
นั่นละโล โลเกินน้อยๆ เกินโลนิดๆ เก็บอีก ขาดหลายเติบ สั่งเที่ยงคืน
แต่ดีเพิ่นบ่แดดแฮง
สั่งเที่ยงคืนก็บ่ได้กิน นี่ถือว่าเป็นลูกค้าเจ้าแรกเด้อพี่น้องที่ที่
ประเดิมเลยค่ะ
ประเดิมประเดิมสวนเพราะว่า เฮาก็บ่ทันได้เปิดขายน่ะ พอดีก็เปิดขายเขาก็ซื้อเขาก็สั่งเข้ามาก็เลยได้ขาย สลัดบานๆพี่น้อง สลัดบานๆก็แซ่บคือกันเด้อแม่น
บางคนเขาก็มักแบบนี้เลย
โอ้ยไปขายตลาดปีที่แล้วพี่น้องเฮ็ดมัดละสิบบาท <laughs> มัดบักใหญ่ <laughs> ผู้ละคนมาซื้อยังต่อ สามมัดดีได้บ่คนขายกับบาทกี่ได้เนาะขายเสยก็มี <laughs> อันนี้เป็นต้นบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ มื้อนี้ก็ให้น้ำด้วยครับผม กะไก่สิพ่อขายแล้วนะครับมื้อนี้ไก่พูดถึงว่าก็เก็บได้แล้ว ก็ไปปล่อยไปจากเน่ากันขายขายหมูผุนก่อนเพราะหมูผุนปลูกก่อนเนาะ อันนี้ปลูกหลัง ตัวนี้แหละพ่อแล้วพ่อขายแล้ว กวางตุ้งกะ ถ้าเก็บดอกเพิ่นขายนะครับผมแต่ว่าแมงลงคักคุณ พี่น้อง วัชพืชลงคักก็เหมือนวัชพืชนอน นอนกับแมงเต่าทองเลยพี่น้องเพิ่นลง กำลังสิออกดอก ถ้าขายดอกนี่ขายดีเก็บเก็บเป็นติดดอกขายขายดีด้วยครับตัวนี้ เรียกผักเข้ากับตัวนี้ด้วยครับไปแปะ ที่เขาวานไว้วานแบบร่วมกันเลยหลายๆชนิดพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะเอาตัวนี้ไปปลูกนำมองนำยศที่เขา ตัดออก ก็เหลือลายอยู่ โล ตัวนี้เรือบ่
อย่างนี้
เรือไปกินตะของ
เหลือกินกับ ข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นพี่น้องกินขนมเส้นน้ำยากบมื้อนี้
พอดีเฮ็ด ขนมเส้นน้ำยากบค่ะ พอดีเลยนะ
กินตะของ ซื้อใส่ถาดไปเลย ต้นหอมเขาก็เรือบ่หลาย
พอหอดปีใหม่บ่
กำลังงามๆบ่ฮอดดอกปีใหม่สิเบิดอยู่มื้ออื่นนี่ เก็บขายมื้ออื่น มื้ออื่นเก็บขายน้ำบานนะครับผมก็พอได้ขาย พี่น้องผักสดๆเนาะ
สามกิโล
เก็บสดๆกินสดๆโอ้แซ่บ
สี่กิโล คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
ครับผม
เก็บผัก
เก็บผักให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อ
พี่น้องเบิ่งค่ะผักสลัดเฮาก็พอเก็บพอขายได้เด้อจ้าบ้านนี้ ได้เวลาแล้วว่าสิ ปีใหม่สิเก็บปีใหม่บ่ฮอดปีใหม่หรอกค่ะเพราะว่าเพิ่นใหญ่ไวแฮง
ที่เพื่อนว่าสิเมาเด้ปีใหม่ได้อยู่นะเนาะได้อยู่ได้อยู่เออ
ได้เอาไว้เพิ่นอยู่ จ้า
ไปเดี๋ยวกันลาพี่ละน้องนะครับผม
มื้อนี้เก็บสี่กิโล
ครับผมสี่กิโล
สลัดกรอบๆค่ะ
ไปเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ